ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ครัวกระเพราคนบ้านๆวันนี้ จะทำเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ครับผัดซีอิ๋วทะเลเส้นใหญ่ ใส่น้ำมันครับแรกนะครับ พอประมาณ กระเทียมครับ กุ้งปลาหมึกใส่เลยครับทะเล ผัดให้สุกครับ กุ้งตัวใหญ่มาก ดูครับ ที่ร้านครัวกระเพราใช้กุ้งตัวใหญ่ครับ วางให้กุ้งสุกก่อนนะครับ ดูจากสีกุ้ง ว่าเขาสีแดงทั่วหรือเปล่า เริ่มได้ครับให้กุ้งสุกประมาณสัก 70% ใส่ไข่ได้เลยครับ ให้ไข่เซ็ตตัวให้เรียบร้อย ใช้ไฟปานกลางนะครับ ไข่เซ็ตตัวเรียบร้อย ดูนะครับไข่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วใส่เส้นครับ เส้นใหญ่ใส่เลย คลุกเคล้ากันให้ทั่ว แครอทครับ ข้าวโพดอ่อนเห็ดใส่เลยครับ กะหล่ำปลีคะน้า ใส่เลยครับ คลุกเคล้ากันให้ทั่ว ดูผักด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ โอเคผักเราเริ่มเหี่ยวแล้ว ซอสฝาเขียวครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับน้ำตาลใส่เยอะได้ น้ำมันหอยครับเล็กน้อย คลุกให้เข้ากัน ให้ผักสุกนะครับ ต่อไป ตามด้วยซีอิ๊วดำ แต่งสีนะครับ เราใช้ซีอิ๊วหวานนะครับ โอ้โหสีมาแล้วครับ สีมาติดมาแล้ว กุ้งสุกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ผัดซีอิ๋วเส้นใหญ่ของเราผัดซีอิ๋วทะเลเส้นใหญ่เสร็จเรียบร้อยครับจัดใส่จาน จัดใส่จานและโรยกระเทียมเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นครับ ชิมนะครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากครับ ดูกุ้ง ดู กุ้งเน้นๆเรียบร้อยครับ
เสิร์ฟได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ครับ ขอจบเพียงแค่นี้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ